ถอดล็อกได้หนึ่ง เขาจะเข้าไปถอดล็อกอีกนะคุณดูนะเขาเขาเข้าไปถอดล็อกนะเนี่ย นั่นเห็นไหมถอดล็อกเนี่ยเห็นไหมรีมูฟล็อกเนี่ย เออเหลืออันเดียว เขาจะถอดล็อกอีกหรือเปล่าเปิดประตูค้างไว้อะเอา ถ้าวิ่งออกไปพร้อมกันสามคนนะคุณชนะ สี่คนนะเอา ตายสองเลย เขาเข้าสองคนนะ เฮ้ยประตูเปิดนะเนี่ย อุ้ยเหี้ยประตูเปิด เฮ้ยประตูเปิดเขาจะเข้าไปถอดล็อกแล้วเนี่ย โอ้โหข้างในก็เปิดโอ้โห ข้างในของข้างในก็เปิดอือหือ เรียบร้อยเขาเข้ามาแล้ว ยึดแล้ว อืม เก็บสองข้างนอก เฮ้ยเขาไม่ถอดล็อกคุณว่ะเฮ้ยเขาไม่ถอดล็อกว่ะ เขาอยู่ข้างใต้นี่ อืม อือหือ อ่ะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยกระสุนบาเลตทะลุมานี่ว่ะ อ้าวล็อกคุณหาย เอ้ยยิงโดนทีมเดียวกัน โอ้เขายืนบนนี้อ่ะ นี่ไงเขายืนบนนี้ได้เห็นไหมคุณ <laughs> คุณไม่น่าเติมเลย คุณไม่น่าเติมเลย ถ้าไม่เติมคุณก็ไม่โดนยิงอ่ะ โอ้ย ผมก็ทำแค่นั้นดีให้คุณแล้วนะ โอ้โห ยับคุณยับ เออเดี๋ยวเขาก็ถอดล็อกคุณอีกอ่ะคอยดู เดี๋ยวเขาก็ถอดล็อกคุณนะ เชื่อผมปะ ไม่ได้อะไรหรอกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ถอดล็อกคุณเนี่ย เขาไม่ได้ไขหรอกเขาถอดล็อกคุณเนี่ยประตูเปิดไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ถอดล็อกคุณคอยดูดิ โอ้โห ผมจะให้คุณดูว่าเขาถอดล็อกคุณ อ่ะแล้วก็ไม่มีใครถอดล็อกเว้ย อ่ะ ประตูไม่ถอดล็อก what the fuck ไม่ถอดล็อกจริงเหรอ เอา ระเบิดปะ เอาประตูเปิดงานเข้าสิครับคุณเขาถอดล็อกคุณเห็นไหมเนี่ย เขาถอดล็อกคุณคุณเปิดประตูทิ้งไว้ คุณเห็นยังเอา โอ้ my god คุณถอดล็อก <laughs> เขาถอดล็อกเว้ย <laughs>